สวัสดีครับวันนี้วันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเป๊กนะครับ นะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณเป๊กเปรมณัชนะครับ ได้เอารถโฟล์นะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับสามบานหน้าหกสิบนะครับนะฮะสามบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบนะครับบานหน้าปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสงสว่างส่องผ่าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับนะฝนมามืดเลยนะครับนะฮะแล้วส่วนบานข้างนะครับนะฮะเป็นฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสงสว่างส่องผ่าน แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบหก จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับสดใสสบายตัวสบายตานะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่ ใหม่ล่าสุดนะครับ ได้รับเกียรตินะครับจากพิธีกรชื่อดังนะครับคุณเป๊กเปรมณัชนะครับแฟนคุณนิวนะครับ นี่นะครับบานข้างนะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือฟิล์มบานในของฟิล์มV-GARD นะครับนี่คือบานหน้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามบานหน้านี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสงสว่างส่องผ่าน สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับส่วนรอบคันนะครับเป็นฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับนี่คือฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองภายในนี่มืดตื้นเลยนะครับมองภายในนะครับเดี๋ยวเราปิดประตูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับคือฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับ การขับขี่นะครับนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าอินฟราเรดได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสงสว่างส่องผ่าน แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบหก จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เราก็ละเดี๋ยวมีเวลาจะ ไล่เครื่องเสียงให้คุณเป๊กด้วยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับนี่นะครับคือฟิล์มโดยรวมภายนอกนะครับของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic วันนี้ครึ้มมาเลยนะครับเนี่ยครับฝนกำลังจะมาแล้วไม่มีเวลาได้ตากแดดเลยครับนะสามบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามบานหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ นี่คือฟิล์มบานหลังนะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากคุณเป๊กนะครับเปรมณัชนะครับที่ แวนคุณนิว แวนคุณนิวนะครับนะฮะพิธีกรชื่อดังนะครับได้ให้เกียรติร้านถาวรออโต้ชอปนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับเมื่อเราทำการติดฟิล์มเสร็จเราจะข้ามไปที่ร้าน กลาดตองแปดนะครับเพื่อที่จะทำการล้างรถลงครีมฟื้นฟูนะครับนี่นะครับคือนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในนะครับมองเข้าไปภายในนี้ครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือนวัตกรรมที่ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาให้ความรู้กับเพื่อนๆและท่านลูกค้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณเป๊กนะครับเปรมณัชนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้สวัสดีครับ